สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสอง สูตรสองเม็ดนะครับผมมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็มาในโค้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งรูดนะครับ นะครับในโค้งสุดท้ายก็มาแค่ตัวเด่น เด่นหนึ่งนะครับพี่ๆเจ็ดเมื่อวานไม่มาเลยหกมาเดินดีมากเมื่อวานนะครับ หกนี่มาทั้ง สามนอยเลยนะครับ มาเด้งๆเลยเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนผมนะครับเจ็ดไม่มานะครับผมหนึ่งนี่มา มาในเด่นที่ ในรอบ วี ไอ พี นะครับที่ผม เน้นให้นะครับก็คือพิเศษกับ วี ไอ พี เนาะรอบพิเศษไม่มีนะครับ วี ไอ พี นี่มาสายวิ่งสายรูดนะครับ ถ้าใครเอาหนึ่งไปวิ่งรูดตามรอบ วี ไอ พี ก็น่าจะเข้าหนึ่งหกนะครับผม นะครับ รอบเฉพาะกิจก็มาแค่ตัวเด่นนะครับเมื่อวานนี้ ต้องขอโทษขออภัยจริงนะครับช่วงนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแก้ตัวก่อนนะครับ วันนี้ต้องเอาให้ได้นะครับต้องมาคู่เน้นๆวันนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับพี่ๆผมให้เด่นไปที่สี่แล้วก็แปดนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับผมฟันไปที่แปดนะครับส่วนสี่ผมคิดว่าน่าจะยังติดมานะครับ สำหรับนะครับสำหรับ เด่นสี่นะครับเด่นสี่ผมให้ไปที่ สี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะครับผม ส่วนเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ที่จะเน้นให้นะครับในโค้งสุดท้าย วันนี้ที่ผมชอบนะครับผมผมให้ไปที่ สี่สิบ นะครับ สี่สาม แปดเจ็ด แปดสาม แล้วก็ หนึ่งแปด นะครับพี่ๆผมก็เน้นให้ห้าคู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่สาม แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด นะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยในโค้งสุดท้าย วันนี้ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับผมก็จะเป็น สี่สี่ศูนย์ นะครับ สี่แปดสาม นะครับผม สำหรับในสูตรเม็ดเดียวผมไม่ได้เน้นให้นะครับถ้าจำไม่ผิดผมลืมเน้นให้นะครับ ส่วนในรอบนี้นะครับผมผมเน้นไปในที่รอบพิเศษนะครับถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าใครไม่ชอบรอบพิเศษก็เอาไปเป็นแนวทางรอบเฉพาะกิจหรือว่า วี ไอ พี หรือว่ารอบปกติได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแนวทาง วันนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ